น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพ่อช้างศรีสะเกษสร้างบ้านแล้วก็โฮมวันจังหวัดศรีสะเกษนะครับทุ่ม สามแสน ช่วยสร้างศูนย์เด็กเล็กในจังหวัดศรีสะเกษก็ถือว่านี่แหละครับเป็นอีกหนึ่งมุมความน่ารักที่เรียกได้ว่าพ่อแม่ เอฟ ซี เนี่ยเอ็นดูน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็เพราะแบบนี้แหละครับ
นี่ครับ อันนี้จะเป็นศูนย์เด็กเล็กนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งครับ ร่วมกับศรีสะเกษสร้างบ้านและโฮมวันศรีสะเกษครับผม ทั้งหมดนี้ผมวางงบไว้ที่ห้าแสนครับ โรงเรียนกับชาวบ้านเพิ่นให้มาแล้วครับสองแสนครับที่เหลืออีกสามแสนอ๋อศรีสะเกษสร้างบ้านน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็โฮมวันครับ จะร่วมกันทำให้จบสมบูรณ์ใช้ได้เลยครับ
สวัสดีครับกลับมาพบกันในช่องศรีธนนชัยกันอีกแล้วนะครับก่อนอื่นต้องสวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยแล้วก็ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านเลยก็แล้วกันครับใช้คำว่าใจบุญสุนทานจิตสาธารณะจิตมีเมตตาสูงเนี่ยก็เป็นใครไม่ได้เลยจริงๆนอกจากน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงณเวลานี้ที่นนเห็นอยู่เนาะในการด้วยการติดตามข่าวสารและเอาจริงๆก็ไปเห็นมาหลายที่อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่แค่อุ๋งอิ๋งหรอกที่มีจิตสาธารณะแบบนี้แต่ว่าด้วยด้วยเราเนี่ยเป็น เอฟ ซี สาวน้อยแล้วก็ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้มันก็ทำให้พวกเราเนี่ยมีความใจฟูขึ้นมาแบบค่อนข้างมากเลยเนาะทุกคนเพราะว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไม่ว่าจะไปอยู่แห่งหนตำบลใดหรือว่าจะทำกิจกรรมอะไรเนี่ยนึกถึงสาธารณประโยชน์หรือว่านึกถึงคุณงามความดีที่ได้สั่งสมมาเสมอไม่ว่าแต่ก่อนเนี่ยเคยยอมรับว่าอาจจะด้อยใช้คำว่าด้อยโอกาสเนาะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแต่ก่อนมาเนี่ยเดินทางใช้ชีวิตตลอด สิบหก ปีที่ผ่านมาด้วยรูปแบบไหนแล้วก็ได้รับการสั่งสอนมาเนี่ยเชื่อว่าดีอย่างแน่นอนเพราะว่าพวกเราติดตามอยู่ สองถึงสาม ปีเนี่ยก็มีอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่แหละที่มีจิตสาธารณะแล้วก็ปฏิบัติตัวอยู่ในครรลองคองธรรมจารีตประเพณีหรือว่ามีการเคารพครูบาอาจารย์ในส่วนของการแสดง เขาเรียกอะไรการแสดงในส่วนของหน้าเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะแล้วก็แยกออกมาจากนั้น part ในส่วนตัวของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเองเราก็จะเห็นว่ามีจิตสาธารณะอยู่ทุกพื้นที่เลยไม่ว่าจะเป็นช่วยเหลือพี่ๆทหารอะไรอย่างเงี้ยสร้างบ้านให้กับเด็กกำพร้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีการมอบถุงยางชีพให้กับผู้ที่ประสบภัยเนาะใช้คำว่าศูนย์อพยพในส่วนของชายแดนไทยกัมพูชาที่ใช้คำว่าขณะนี้ก็ยังคงตึงเครียดกันอยู่ในส่วนของการเก็บกู้วัตถุระเบิดเนาะแล้วก็จะมีการร้องทรงร้องศาลโลกอะไรก็ว่ากันไปในส่วนของการเมืองระหว่างประเทศเนาะแต่ว่านี่แหละครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็คืออีกส่วนหนึ่งที่เข้ามาเติมเต็มในจุดที่หลายๆคนหลายๆภาคส่วนหลายๆหน่วยงานเนี่ยด้อยโอกาสรวมไปถึงขาดแคลนเนาะก็จะเห็นว่าส่งเสื้อไปให้พี่ทหารก็ใช้คำว่าภาพบรรยากาศก็ถือว่าพี่ๆทหารเนี่ยออกมาขอบคุณก็เรียกได้ว่าคลิปเป็นไวรัลกันเลยทีเดียวทุกคนก็มีคนเข้าไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็เข้ามาดูเนี่ยเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านกันเลยทีเดียวรวมไปถึงนี่แหละครับจิตสาธารณะในส่วนของโรงเรียน โรงเรียนอะไรนะไม่แน่ใจแต่ว่าก็คือนี่แหละครับเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูว่าโรงเรียนน่าจะเป็นศูนย์เด็กเล็กนี่แหละทุกคนก็คือความเป็นไปเป็นมาเนี่ยก็คือผอ.เนี่ยใช้คำว่า จะจ้าง พ่อช้างศรีสะเกษสร้างบ้านเนี่ยด้วยงบประมาณ สองแสน บาททุกคนซึ่งมันไม่เพียงพอต่อการที่จะสร้างเป็นศูนย์ขึ้นมาเบ็ดเสร็จอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันต้องมีการต่อเติมมันต้องมีการใช้ปูนใช้หินใช้อิฐใช้เหล็กอะไรหลายอย่างที่ค่อนข้างที่จะมีต้นทุนสูงกันเลยทีเดียวทุกคนแต่ว่านี่แหละครับก็พ่อช้างได้ไปปรึกษาทั้งแม่หน่อยแล้วก็ทั้งน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะว่าจะเข้ามาร่วมด้วยช่วยกันไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ด้วยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็แม่หน่อยรวมไปถึงครอบครัว ครอบครัวของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยมีจิตสาธารณะอยู่แล้วก็เลยตอบรับแล้วก็ได้ร่วมกันกับพ่อช้างศรีสะเกษสร้างบ้านแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็โฮมวันจังหวัดศรีสะเกษเนาะเป็นห้างสรรพสินค้าทุ่มเงินกว่า สามแสน บาททุกคนก็ใช้งบประมาณประมาณ ห้าแสน บาทที่จะมาร่วมก่อสร้างแล้วก็ต่อเติมศูนย์เด็กเล็กที่โรงเรียนแห่งนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศตอนนี้ก็นี่แหละครับกำลังก่อสร้างกันแล้วและคาดว่าก็จะได้เห็นเป็นรูปธรรมเร็วๆนี้แหละเพราะว่าพ่อช้างศรีสะเกษสร้างบ้านเนี่ยมาตรฐานของเขาก็คือสร้างเสร็จเร็วแล้วก็ทนทานแข็งแรงเนาะเพราะว่าไปสร้างบ้านของน้องอุ๋งอิ๋งแพงเนี่ยก็เห็นมาเป็นหลังแล้วแล้วก็ปัจจุบันก็ต่อเติมในส่วนของร้านกาแฟแล้วก็จุดที่จะมารับ เอฟ ซี แฟนคลับกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะได้เห็นภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดในส่วนของทีมงานศรีสะเกษสร้างบ้านที่เข้ามาเป็นอีกหนึ่งส่วนสำคัญในส่วนของการที่จะร่วมทำบุญหรือว่าร่วมทำจิตสาธารณประโยชน์ในส่วนของอ่า คนข้างกายของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วละครับแล้วน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ใช้คำว่าไว้เนื้อเชื่อใจพ่อช้างศรีสะเกษสร้างบ้านเนาะเวลาไปไหนมาไหนอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้เห็นภาพบรรยากาศกันตลอดเวลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเดินทางกลับบ้านนะพ่อช้างก็จะถ่ายบรรยากาศให้เห็นตลอดแต่มีแอบแซวนะใช้คำว่าพ่ออาชิตะเนี่ยพูดว่า พ่อช้างเนี่ยหรือว่าศรีสะเกษสร้างบ้านเนี่ยขี้เหนียวเราไม่รู้ว่าขี้เหนียวจริงหรือเปล่าแต่มีแอบแซวว่าไม่มีใครได้กินเงินพ่อช้างง่ายๆนะแต่ว่านี่แหละครับสาวน้อยมหัศจรรย์ของเราอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงใช้คำว่าพ่อช้างเนี่ยเลี้ยงแล้วเลี้ยงอีกเลี้ยงนู่นเลี้ยงนี่เลี้ยงนั่นอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นความน่ารักความน่าเอ็นดูของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยส่งผลทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่เนาะเวลาเราเห็นบรรยากาศการเราไปดูหน้างานกันหรือว่าด้วยความประพฤติความปฏิบัติตัวที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยมีให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับรวมไปถึงมีให้กับทุกๆคนเนี่ยส่งผลทำให้ผู้ใหญ่เนี่ยมองเข้ามาแล้วก็มีความรักความเอ็นดูส่งผลทำให้นี่แหละครับพ่อช้างเนี่ยใช้คำว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยได้ใจพ่อช้างไปเต็มๆเลยแล้วก็พ่อช้างเนี่ยได้ใจ เอฟ ซี แฟนคลับไปเต็มๆเลยเพราะว่าสร้างบ้านให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นหลังลดหย่อนกันไปกันมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าพ่อช้างก็ได้ ประโยชน์ในการที่จะถ่ายคลิปอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงให้พวกเราได้รับชมรับฟังกันก็จะมีรายได้ในส่วนนี้เข้ามาเติมเต็มด้วยอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นการน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าครับสำหรับสองคนนี้สำหรับสองหน่วยงานที่ไม่คิดว่าจะโคจรมาเจอกันมามาก่อนนะครับเพราะว่าพ่อช้างเนี่ยเป็นสายก่อสร้างเลยสายวิศวะอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นการสร้างบ้านสร้างคอนโดหรือว่าสร้างห้องพักไป แบบไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องที่จะมาดูหมอลำเลยจนกระทั่งอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง จ้างงานเนาะใช้คำว่าบ้านสองล้านแปดก็ตอนนี้ก็น่าจะตีตีรวมๆแล้วก็ประมาณสิบล้านหรือเปล่าสำหรับคฤหาสน์บ้านหนองคูหรือว่าบ้านหอบฝันที่พวกเราได้ร่วมแรงร่วมใจกันส่งกำลังใจกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตลอดมาจนกลายเป็นนี่แหละครับผลงานออกมาเป็นรูปธรรมแล้วเวลาใครที่เป็น เอฟ ซี แฟนคลับเดินทางไปให้กำลังใจอุ๋งอิ๋งที่บ้านหนองคูเนาะบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนี่แหละครับก็จะได้เห็นความภาคภูมิใจว่านี่แหละเราเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยผลักดันแล้วก็ช่วยสนับสนุนเด็กน้อยคนนี้ให้มีบ้านมีรถมีหน้าที่การงานที่ดีอะไรเงี้ยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ต่างตอบแทนพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ด้วยการที่นี่แหละครับพัฒนาตนเองอยู่ตลอดเวลาเพิ่มทักษะตัวเองอยู่ตลอดเวลาเพื่อที่จะนำมาสร้างสรรค์ผลงานด้านหน้าเวทีให้กับพ่อแม่ เอฟ ซี ได้เห็นกันอยู่ตลอดรวมไปถึงนี่แหละครับแยก part ออกไปก็คือมีจิตสาธารณะในการที่จะช่วยประโยชน์ต่อสังคมอะไรอย่างเงี้ยก็ได้รับรางวัลกันไปหลายๆรางวัลเลยในส่วนของคนดีศรีสะเกษเนาะสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงภาพบรรยากาศวันนี้ไม่มีอะไรมากครับนั่นก็ได้เลื่อนเข้าไปดูเนาะ เพราะช้างลงคลิปไว้ตั้งเมื่อวันก่อนสองวันก่อนแล้วแหละแต่ว่าเราได้มีโอกาสเข้าไปท่องโลกโซเชียลแล้วก็ได้เห็นบรรยากาศที่พ่อช้างเนี่ยได้มีการถ่ายคลิปให้พวกเราได้รับชมรับฟังกันจึงหยิบยกประเด็นความดีความชอบหรือว่าคุณงามความดีของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาเล่าให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันในรูปแบบของช่องศรีธนนชัยก็ถือว่าเป็นการวิเคราะห์ข่าวแล้วก็เล่าข่าวในมุมมองที่เราเป็น เอฟ ซี แฟนคลับแล้วเล่าอะไรเรารู้สึกว่าเรามีความภาคภูมิใจกับตัวเด็กคนนี้เราเล่าอะไรเรารู้สึกว่าเราไม่อายปากที่จะอวยเด็กคนนี้เพราะว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็คืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่เป็นสาวน้อยมหัศจรรย์ในส่วนของการร้องการรำแล้วก็การที่มีจิตสาธารณประโยชน์เพื่อที่จะช่วยเหลือสังคมอยู่ตลอดเวลาแบบนี้นั่นเองครับแน่นอนครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรีธนนชัยไว้ด้วยกันแล้วกันครับหากมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงวงการหมอลำหรือว่าหนังคายอ้อสองก็เตรียมจับตามองกันได้เลยว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงก็จะหยิบยกประเด็นเหล่านี้มาเล่าให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ